เด็กดีปะทะเด็กไม่ดี
เด็กดีกินน้ำ หิวน้ำอ่ะ ไม่เอา ไม่เอากินน้ำเปล่าดีกว่า อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เด็กไม่ดีกินน้ำ
น้ำมันก็
ลื่น โอ้โหโคตรลื่นเลยแม่ น้ำไม่อร่อยเลย
เมื่อไหร่แต่ก็กิน
เจีย เด็กดีนอน
ไม่ได้
นอนทางนู้นนอนทางนู้น
เด็กไม่ดีนอน
เฮ้ยนอนดิมัน5 ทุ่มแล้วนะเว้ย
นอนก็นอนเลย
ไปซ้อมมึงร่วมอยู่บ่เนี่ย
นอนกูบอกให้นอนจะเล่นเกมอีกเล่นเกมเลยเนี่ย5 ทุ่มแล้วนะเว้ย
บอกว่าจะเล่นเกม
เกมเลย
เล่น Free Fire
Free Fire อะไรวะ เล่นด้วยดิ
มาดิ เด็กดีร้องเพลง เด็กไม่ดีร้องเพลง
โอ้ยแก้วหูจะแตกจะได้ไหม หยุด รบกันคนอื่นเขา ไปร้องที่คาราโอเกะนั่นไป
เด็กดีอ่านหนังสือสอบ เฮ้ยลูกไปอ่านหนังสือได้แล้วพรุ่งนี้จะสอบแล้ว เด็กไม่ดีอ่านหนังสือสอบ
เฮ้ย อ่านหนังสือสอบ
อ่านทำไมสอบได้อยู่แล้ว
ข้อสอบได้เลยไปที่แล้วได้เกรดหนึ่งไปบัดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเอาของพวกนั้นไปทำไมอ่ะ เอามานี่ เอานู่นมาด้วย ก็ได้มา เก็บไว้กินก็ได้ เฮ้ยทำไมอ่านหนังสือเอียงวะ
ตาเฉยเฉย
เฮ้ยโคตรตาเขเลย
เด็กดี การเล่น
วันนี้ก็ไปหาเล่นไม่ได้ไปเลยวะ ใส่จริงตัวเองไม่มันนะไม่จะอ่านได้อยู่
คงจะเป็นเพราะว่า ทั้งสองคนทั้งยูโนแล้วก็คุณเติร์ดเนี่ยนะครับ ได้เต้นกันมาแบบเรียกว่าพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเลยนะครับก็ทำให้คุณหญิงก็ต้องต่อสู้นะคุณอาจจะอยู่นิ่งๆไม่ได้กลัวเสียคะแนน ทั้งที่เป็นคนเสียงดีชูก็ดีอยู่แล้วนะถ้าลดมาหน่อยนึงเพื่อทำให้เราประคองเสียงได้ อย่างเต็มกำลังของเราเนี่ยน่าจะดีกว่านี้
เด็กไม่ดีการเล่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 หยุดปุ๊บ เล่นโทรศัพท์ น่าเบื่อแม่ หาเพื่อนอะไรเหลือแม่ ย้ายเล่นหน้าอ่ะ
โอ้ยยุงยุงยุง
มาเหรอ สงสัยไม่อยู่เที่ยวทะเลไม่ชวนกู เด็กดี ทิ้งขยะ
น่าเบื่อว่ะไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ เล่นกับเพื่อนดีกว่า อะไรนี่ ใครวะ ไม่รู้จักไปเถอะ โอ๊ยเจ็บ อ้าวเหี้ยลืมรองเท้า
เด็กไม่ดี ทิ้งขยะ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 
เล่นเลย
ใครแม่งไม่ทิ้งขยะโว้ นั่นคนน่าเบื่อเลยโว้ ใครแม่งไม่ทิ้งขยะวะทิ้งไม่เก็บ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย